สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้า วันนี้แอดมินหยิบตัวสายคล้องคอหรือสายคล้องบัตรหรือที่ใส่บัตรมาฝากกันค่ะ ชื่อเดียวกันเรียกเหมือนกัน วัตถุประสงค์ในการใช้งานเหมือนกันค่ะ ใส่บัตรพนักงานได้ ใส่บัตรหรือ ไอ ดี card ได้ ใส่บัตร เอ ที เอ็ม ได้ หรือจะพับธนบัตรใส่ไว้ในตัวสายคล้องบัตรชิ้นนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วแต่ดีไซน์ของเราเลยว่าเราต้องการใช้งานแบบไหน แอดมินพาคุณมาดูตัวข้อสังเกตที่อยากให้คุณได้ดูเอาไว้นะคะ ตัวโลโก้ของแบรนด์จะอยู่ที่ห่วงของสินค้านะคะ Material ของโลโก้ของห่วงจะเป็นสีทอง ส่วนวัสดุของตัวชิ้นงานเป็น canvas นะคะ ลายสี signature ของแบรนด์เห็นปุ๊บรู้ได้ทันทีเลยว่าตัวสินค้าชิ้นนี้ของแบรนด์อะไร ด้านหลังเราจะเห็นว่าเป็นใสๆอันนี้สำหรับบัตรที่บางครั้งเนี่ยเราต้องการสแกน มันก็ช่วยให้เราได้ง่ายขึ้นไม่ต้องถอดออกมานะคะ หรือบางคนไม่ต้องการที่จะใช้สายคล้องคอที่มีกับสินค้า เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้เป็นแท็กนะคะ มาพร้อมรหัสของสินค้า แล้วก็บาร์โค้ด ในส่วนของด้านหลังก็จะเห็นโลโก้ของแบรนด์ แล้วก็รายละเอียดในส่วนต่างๆนะคะ ช่องนี้ใส่บัตรได้หนึ่งใบนะคะ ด้านหลังมีอีกช่องหนึ่งให้คุณได้ใส่บัตรได้อีกหนึ่งใบค่ะ เอ ที เอ็ม ได้ บัตรประชาชนได้ บัตร ไอ ดี card หรือบัตรพนักงานที่ต้องการใช้สแกนแล้วก็ใส่ในช่องด้านหลังนะคะ ตัวห่วงที่บอกค่ะ สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ ตัวกระเป๋าอีกอย่างหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนไปในส่วนของ คอลเลกชัน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็คือตัว care card ค่ะ care card จากเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าเขามี สี่ ใบนะคะ ตอนนี้ปรับเปลี่ยนเหลือแค่ สอง ใบ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของ คิว อาร์ Code มาให้เราได้ตรวจสอบสินค้าได้ง่ายขึ้น ช่องนี้นี่ค่ะ ที่แอดมินบอกว่าคุณอาจจะต้องการใส่บัตรที่สามารถสแกนนะคะ จบในเรื่องของสินค้าแล้ว ถ้าคุณชอบสินค้าของโค้ชชิ้นไหน ทักทายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันมาได้นะคะ ซื้อที่ใช้ใช้ที่ชอบ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ